ครับพบกันวันสัปดาห์กับรายการคู่ Geek ครับผมเอกครับ
กี้ครับ ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังตัวใหม่ครับ ชื่อว่า QCY M18
โหแรง M16 สองนัด
แต่มันไม่ใช่มือมันไม่ใช่ปืนนะมันคือหูฟังตัวเนี้ยคือบอกไว้ก่อน อันนี้คือเป็นสปอนเซอร์คลิปนะครับ จากร้าน
Xiaomi Youpin
ไม่ใช่ยูพินโยพิน
ไม่ใช่ Youpin นะ Youpin นะ
Xiaomi Youpin ก็ตัวเนี้ยเป็นโปรเจกต์ร่วมระหว่างร้าน Xiaomi Youpin กับ QCY
หูฟัง QCY
หูฟัง QCY
เป็น Exclusive นะ เปิดตัวที่จีนนะ
ใช่
ตัวเนี้ยขายที่ Xiaomi Youpin เท่านั้นนะ
แล้วมาไทยยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันมาได้ไงไม่รู้อะแต่ว่าขายในช่องทางที่เป็น
<laughs> ร้าน Xiaomi Youpin เหมือนกัน Official
เป็น Official ของ Youpin เหมือนกัน
มีทั้ง Lazada มีทั้ง Shopee มีทั้ง JD แต่คือเป็นร้าน Official ของ
มี
Xiaomi Youpin
ไม่รู้จะไปขายที่ไหนแล้วอะมีทุกร้านแล้วอะมากกว่านี้ก็ขายหน้าบ้านผมเนี่ยแหละแต่ไม่มีนะ
<laughs> ครับผม
ไม่ต้องมาหน้าบ้านผมนะไม่มีไปซื้อเนี่ย
ฮัลโหล
Shopee Lazada JD เนี่ย
ก็อันนี้เป็นสปอนเซอร์ก็ขอบคุณมากครับร้าน Xiaomi Youpin
ครับ
Official ก่อนไปเนี่ยคืออยากจะบอกไว้ก่อนนิดนึงว่าถึงแม้นี่จะเป็นสปอนเซอร์คลิป แต่เราทุกๆคลิปเนี่ยเรา รีวิวแบบแฟร์ๆตรงๆเสมอ เราพูดทั้งข้อดีและข้อเสีย เราคุยกับสปอนเซอร์เราตลอดเวลาว่าเราพูดข้อดีข้อเสีย
คอนเซ็ปต์เราเป็นแบบนี้
เราไม่ได้แบบอวยหรืออะไรเงี้ย
แต่ครั้นั้นครับ สปอนเซอร์ก็ยังใจดี ให้มาแจกเนี่ยหูฟังตัวเนี้ยถึง3ตัวด้วยกัน
3 ตัว
กติกาอยู่ท้ายคลิป ใครไม่อยากฟังไปเลยท้ายคลิป
<laughs>
แต่ไม่ฟังจะเสียใจบอกให้
คุณบาท
พาทัวร์เลยแล้วกัน หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยครับ QCY M18
ครับ
เป็นสีขาวมีสีเดียวเลยนะ ไม่มีสีอื่นนะ สีขาว
โอ้เออ
กล่องเนี่ยก็หน้าตาอย่างเงี้ย ผมว่าขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะ
ครับผม
น้ำหนักเบามาก แล้วก็เป็นสีขาว ตัวกล่องเนี่ย มันจะเป็นขาวด้านๆ แล้วก็มีปุ่มหนึ่งปุ่ม คล้ายๆ คล้ายๆ AirPods นั่นแหละ แล้วก็ หูฟังก็หน้าตาอย่างเงี้ยครับ ก็คล้ายๆเหมือนกันอย่างที่ว่า แต่ตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นสีขาว แต่ว่าจะเป็นวัสดุแบบมันๆอ่ะ
มันแต่ว่ากล่องด้าน
กล่องด้าน ซึ่งคุณเอกบอกว่าไงนะ
หูมัน โคตรดีเลยวัสดุดีมากชอบหลงรัก
ในราคาประมาณ700
699ครับ
บอกราคาเลยแล้วกัน เนี่ย ตัวหูฟังหน้าตาเป็นประมาณนี้
ครับ
ก็คล้ายๆหูฟังยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งอะนะ ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคือยี่ห้ออะไร
ครับ
ครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นระบบสัมผัสนะครับ จุดที่มัน ขอโทษเอากล่องไปข้างนอกก่อนแล้วกัน
เออ
จุดสัมผัสของมันเนี่ยอยู่ ตรงเนี้ย
ครับ
เหนือไอ้ก้านสีทองขึ้นไปเนี่ย
ครับ
คือบริเวณที่มันสัมผัส หน้าตาก็ประมาณนี้ ลำโพงก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นรูหายใจอ่ะ
ครับ รูระบายอากาศ
รูระบายอากาศ
ครับ
มันจะมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ ด้านล่างรูหนึ่ง แล้วก็มีคอนแทคทองแดงที่เอาไว้เสียบชาร์จอ่ะ
ปกพินอ่าฮะ
ใช่ ก็หน้าตาก็คร่าวๆประมาณนี้
แล้วมี LED
LED อยู่ตรงนี้เล็กๆนิดเดียว ตรงนี้
ทั้งสองข้างเหมือนกันไมค์ก็มีสองข้างอะไรเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ก็ตัวนี้สเปคคร่าวๆเนี่ย ก็คือกันน้ำเนี่ยเป็น IPX4 ไอ้ codec ของมันเนี่ย default เป็น AAC
แบตเตอรี่ใช้ได้20 ชั่วโมง
20 ชั่วโมง ใช่ เขาบอกมาประมาณนี้คร่าวๆเขาไม่ได้บอกว่าชาร์จ1ครั้งใช้ได้กี่ชั่วโมง
แต่เขาบอก
เขาบอกแค่ว่า
รวมกล่อง
รวมกล่องอะ20 ชั่วโมง แต่เรา test มาแล้วแหละว่าชาร์จครั้งหนึ่งอะ
ได้กี่ชั่วโมงเดี๋ยวว่ากัน
ได้กี่ชั่วโมง ก่อนจะไปสาธิตการใช้งานครับคุณเอก
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วย แล้วก็อย่าลืมตามโซเชียลด้านล่างนะครับคุณเอก
ฝากด้วย ก็ครับก็คู่กีครับ KUHUGWK กีครับก็จะมี Twitter แล้วก็มี Facebook ของเราก็ฝากไว้ด้วยเสร็จแล้วเราก็จะมี
ครับ ครับ
Membership ครับ ใครที่ชอบสไตล์ของเราอยากสนับสนุนเราโดยตรง
อืม อืม
ก็ดูเป็น Membership ของเราได้ดูรายละเอียดใน
อืม
description ครับใต้คลิป
ครับสาธิตการใช้งานครับเด็ก
ครับผม
หยิบมาจากกล่องเนี่ยมันก็จะเข้าโหมด pairing อะนะ
ครับ
พอเรา pair เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลาเราจะสั่งการเนี่ยเป็นระบบสัมผัสเนี่ย
อืม
ให้แตะสองครั้งข้างไหนก็ได้เนี่ย
อืม
มันจะเป็น play pause เห็นไหมแตะสามครั้งข้างขวาเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเปิดโหมด game mode on กับ game mode off
ครับซึ่ง
แต่วิธีการจะเปิด game mode มันเนี่ยมันจะสังเกตด้วยเสียงซึ่งเสียงมันเนี่ยมันจะเป็น game mode on ไม่ใช่
อืม
มันจะเป็นเสียงไงนะเวลา game mode on มันจะเสียงดังปุ๊กปุ๊ก ปุ๊กปิ๊กอะไรอะเสียงเหมือนพวกที่เขาตบมุกอะ
เออ
ที่ใช้ใน YouTube กันอะ
ปึ๊กกระปุ๊ก
ปุ๊กปุ๊กอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าเป็น game mode off เนี่ยมันจะเป็นเสียงดัง
ตุ๋ม
ปุ๋ม
เหมือนโยนหินลงน้ำตุ๋มแล้วก็ออฟอะไร
แล้วไปดูในคู่มือไม่มีบอกนะ
อืม
คู่มือจะเขียนยังไงวะปุ๊กปุ๊กอย่างเงี้ยเขียนไม่ได้หรอก
<laughs>
มันต้องใช้ sense อย่างเดียวอะ
เราก็ลองกันแต่คือมันประมาณนะครับ
แต่ถ้าเกิดแตะสามครั้งที่ปุ่มข้างซ้ายเนี่ยมันจะเรียก Siri หรือ Google Assistant ขึ้นมา ประมาณนั้น
อันนี้คือ default
แต่ถ้าแตะค้าง
อืม
คือจะข้ามเพลงไปข้างหน้าไม่ว่าข้างไหนก็แล้วแต่นะผมแตะค้างเนี่ย มันจะข้ามเพลงไปข้างหน้าเห็นไหม
อืม
ข้างซ้ายข้างขวาก็เหมือนกัน
ครับ
คือตัวนี้ไม่มีย้อนกลับไม่มีเพิ่มเสียงลดเสียงแต่เขาบอกว่านี่คือ default ที่มาจากโรงงาน
อันนี้คือ default เป็นแบบนี้
แต่ครับแต่
อืม
ตัวนี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันมีแอปของมัน
ราคา
QCY
700 มีแอปนะ
700 มีแอปนี่ไม่ใช่แค่อัพเฟิร์มแวร์นะ
จัดไป
แอปนี่มันสามารถ เรียกว่าอะไรอ่ะปรับแต่งไอ้ปุ่มสัมผัสที่ผมบอกเมื่อกี้ทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ย
อืม
จากค่า default เป็นค่าอย่างอื่นได้
อืม
เดี๋ยวคุณเอกจะสาธิตให้ดู
ผมทำให้ดูก็อันนี้ของคุณพัดไม่ใช่ของผม <laughs> ผมทำให้ดู
เออ
อันนี้ผมเปิดกล่องออกมา
นี่แค่เปิดกล่องนี่เห็นไหมมีแอนิเมชันขึ้น
เปิดปุ๊บ แอนิเมชันออกมาแล้ว
ยังกับหูฟังดังยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง
Apple นั่นแหละ
<laughs>
AirPods นั่นแหละก๊อปมาเอาตรงๆเลย
เออ
ครับเสร็จแล้วก็คือมันมี setting
อืม
สิ่งที่อยากให้ดูเนี่ยคือ
อืม
เราแป๊บ
เฮ้ยมัน connect เร็วมากเลยนะเนี่ย
ใช่ connect เร็วคือ Android เนี่ย
คุณพูดไปก่อนเลยเฮ้ยหูฟังเล่นแร่แปรธาตุได้
คืออันเนี้ยมันก็จะแบบให้เซตได้เลยว่า
ครับ
double tap เนี่ยคุณอยากให้เป็นอะไรผมก็จะเปลี่ยนมันทุกอย่างเลยผม
อืม อืม
double tap เนี่ยผมให้เป็น
อืม
volume อันเนี้ยมันก็จะมี option ที่ให้
volume down
ทำอะไรได้มั่ง
คือ double tap ข้างซ้ายข้างขวาแยกได้
ได้
กำหนดได้เลย
ได้ผมให้เป็น
อืม
volume down แต่อันนี้ผม double tap ข้างขวาก็เป็น volume up อันนี้ผมแบบ
อ
fix อย่างนี้ไปแล้วกัน
ืม ครับ
มันจะได้มี volume ไงใช่ไหมมันไม่เคยมี volume ใช่ไหมแล้วก็คือมันอย่างหนึ่งคือมันเซตแบบกดค้างไม่ได้ว่ากดค้างให้เป็นไรพอกดค้างคือมันจะไป
อืมอืมอืม อ๋อใช่ใช่อ่า
track forward ข้างหน้าใช่ป่ะผมก็ให้มี
อืม
track backward ก็เป็นคือ อันนี้คือกด
กดสามครั้งเหรอ
3 ครั้งด้านซ้ายเป็น track backward อะไรเงี้ย
อืมให้ย้อนเพลงให้ย้อนไปเพลงก่อนหน้า
เสร็จแล้ว ใช่
อืม
เสร็จแล้วผมยังอยากให้มี game mode อยู่ ผมก็จะไม่ได้เซตอะไรกับตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ triple tap ด้านขวา
อ๋อข้าง อ๋อข้างแต่ข้างขวาให้เป็น default คือเป็น game mode
ใช่
ไอ้จุกปุ๊กอะไรเมื่อกี้นะ
ใช่ คือถ้าไม่ได้เซตอะไรมันก็เป็น
อ๋อ
game mode
ก็เป็น default ไป
ผมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างเงี้ย เสร็จแล้วผมก็ทำได้ทุกอย่างแล้วนะ
อืม อืม
ก็คือผมสามารถมีปรับ volume ได้
ครับ
ลบ volume บวกใช่ป่ะ
ครับ
ผมกดค้างด้านขวาไปข้างหน้า หรือกดค้างด้านซ้ายก็คือไปข้างหน้าเหมือนกัน
แต่สามครั้งด้านซ้ายถอยเพลงกลับ
ใช่ครับ แล้วก็
อืม
game mode ก็คือ
แต่สามครั้งด้านขวา
ถูกต้อง
ก็คือคุณสามารถควบคุมได้ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
ขาดอะไรสงสัยไหม
ขาดอะไรอ่ะ
ขาด play pause
เออเพย์พอด
ตัวนี้มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงหู
โอ้ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นคือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องแตะเพื่อให้เกิด play pause เลยคือแค่หยิบออกจากหูมันก็พอแล้ว
อืมอืม มันก็พอแล้ว
อยากให้ play ใหม่ก็เสียบใส่หูไป
เดี๋ยวนะราคา700
ครบทุกฟังก์ชัน
ราคา700มีเซ็นเซอร์หยิบออกจากหูแล้วหยุดเองได้ด้วย
ใช่สุดยอด
เซตปุ่มจากแอปได้ด้วยนี่แอปไม่ใช่แค่เซตปุ่มนะ
ยังไม่พอมี equalizer
เออปรับแต่งเสียงได้อีก
แต่ผม ใช่ แต่ผมปรับแล้วว่า default
default ดีสุดนะ
เถอะอะไรเงี้ย
แล้วมีอะไรเนี่ย
นอกจากนั้นมีเฟิร์มแวร์อัปเดตให้ด้วยแต่เท่าที่ลองเล่นมายังไม่มีให้อัปเดต
อือหือ อือหือ
ครับ700ราคาเท่านี้
มันหาหูฟังได้ด้วยคุณไฟล์ headset เนี่ย
อันนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
เออเนี่ยมันจะมีเสียงหูฟังดังออกมา
จ้าครับผม
ราคา700
700ครับ
ได้ขนาดนี้
ก่อนที่เราจะมาอธิบายว่าเราฟังแล้วเสียงมันจะเป็นยังไงมั่ง
ครับ
คุณไปฟังเองก่อนเลยแล้วกัน เราใช้หูเทพในการอัด
ครับ
บอกเหมือนกันทุกคลิปว่าหูเทพเนี่ยอัดเนี่ยคือคุณจะไม่ได้ยินเสียงเหมือนที่เราได้ยินจากหูจริงๆหรอก
ครับ
แต่เราอัดโดยใช้สิ่งที่เหมือนกันทุกอย่าง ใช้หูเทพ
อืม
ใช้ YouTube ในการ compress แล้วก็คุณเนี่ยใช้หูของคุณเนี่ยที่เหมือนกัน ฟังเราทุกๆคลิป สิ่งที่ต่างกันก็คือสิ่งที่เรารีวิวในคลิปนั้น
ครับ
หูฟังในคลิปนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณฟังแบบนี้ทุกๆคลิป
อืม
คุณจะได้ยินว่าหูแต่ละหูเนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะเราที่เหลือมันเหมือนกันหมดครับ ก็ไปฟังเลยแล้วกัน
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do, really far be us two, and I miss
ก็ฟังแล้วเนี่ยคือ
ความเห็นคุณก่อนเลย เป็นไง
เสียงดี ง่ายๆเลย
อีกแล้วครับท่าน
คือเสียบปุ๊บเปิดเพลงปุ๊บเสียงดีเลย แล้วที่เด่นที่ผมรู้สึกเลยนะ คือเสียงใสเสียงร้องและเสียงแหลม ฟังแล้วแบบโหยรู้สึกใสมากอ่ะ ฟังครั้งแรก ให้ความรู้สึกเหมือนมี407ที่เราเคย รีวิวไปว่า
เคยรีวิว
เสียงแบบดีมาก เสียง
รายละเอียดด
รายละเอียดกุ้งกิ้งแบบ
ี เสียงใส
สุดๆ ตัวนี้
แต่ตัวนั้นเป็น Inear นะ
ตอนเป็น Inear ใช่ ตัวนี้เป็น earbud
ครับ
แต่ผมแรกฟังเนี่ยให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลย แต่พอเอาไปฟังเทียบจริงๆอ่ะก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
แต่ว่าคือดีเลยอ่ะ
อืม
เอาง่ายๆคือดีแต่ไม่แค่ไม่ถึงขนาดนั้น แล้วเสียงเบสเนี่ยคือเป็น earbud คือปกติ earbud เนี่ยเสียงเบสมันไม่ได้เยอะมากแล้วไงเพราะมันไม่ได้อัดเข้าไปในหูใช่ป่ะ
อืม ครับ
ตัวเนี้ยก็ไม่ได้เยอะแบบเท่ากับ Inear นะแต่ไม่น้อยนะสำหรับ
อืม
earbud
ครับ
เสียงเบสก็โอเคเลยอ่ะ
ครับ
อ๋ออีกอย่างหนึ่ง stage กว้างสำหรับผม stage ก็กว้างแต่ไม่ได้แบบกว้างสุดๆกว้างกว่าค่าเฉลี่ยแล้วกัน
อืม ของผมบอกว่ามันเป็น earbud ที่เสียงดีตัวหนึ่งอะ
ครับ
คือเสียง balance ครบทุกย่านเบสอย่างที่บอกก็มี
อืม
แล้วก็กลางก็ดีเสียงร้องก็มี detail ใช้ได้
อืม
เสียงแหลมก็ดี stage ก็ไม่อึดอัดอะเพราะว่ามันเป็น
ก็เสียงดีอะ
earbud เนี่ยมันไม่ได้อุดอู้
ครับ
แต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยผมต้องแบบประคองหูนิดนึงนะเพราะผมเป็นคนใส่
อ่า
earbud ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ผมพยายามจะ
อ่า
test ในตำแหน่งที่แบบ คิดว่ามันควรจะเป็นตำแหน่ง ที่เราฟังอย่างเงี้ยแหละ
อืม
คือถ้าอัดแน่นกว่านี้มันก็จะเบสเยอะไปอะไรเงี้ย
ครับ
คือใครกำลังมองหา earbud ที่เสียงดีๆ
ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง แล้วมันควบคุมอะไรอย่างที่เราสาธิตไปเมื่อกี้ มีแอป มีเอิร์ฟทุกอย่างอ่ะผมว่าตัวนี้ <laughs> ที่คุณตามหามาแล้วครับ
ตัวนี้ได้เลย
มันจุติขึ้นมาแล้วครับ
เพิ่มอีกนิดนึงก็คือสำหรับผมแล้วคือมันฟังเพลงอะไรก็ได้
อืม อืม
โดยเฉพาะพวก easy listening หรือ pop แต่พอไปฟังเพลงร็อกอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคือโอ้ยก็เสียงกีตาร์หยาบเสียงเบสตึบเอ้ยโอเคอะฟังได้ทุกเพลงทุกแนว
อ๋อใช่ใช่ อืม คือเป็นหูฟังที่ฟังได้สบายๆ ฟังได้ทั้งวันน่ะ ประมาณนั้นเลยดีกว่า เพราะมันไม่ได้อึดอัดด้วยนะ แล้วเสียงมันก็โอเค
อืม
ฟังชิลๆอย่างเงี้ยครับ
นอกจากที่เราจะมาพูดแบบนี้แล้วเราใช้หูเทพในการอัดกราฟเหมือนกัน
อืม ครับ
อ่ะคุณพัฒน์อธิบายว่าความยากลำบากในการอัดกราฟเป็นไงบ้างครับ
ตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็น earbud อ่ะ
อืม
มันไม่ได้เป็น Inear ที่แหย่เข้าไปในรูหูใช่ไหม
แล้วจุกพอดี
นี่เฉพาะหูคนอย่างผมเนี่ยยังใส่ยังจะหลุดเลย
ครับ
แล้วหูเทพเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่หูคนจริงๆ มันเป็นแค่รู
อืม
ตรงๆเนี่ย มันใส่ลำบากมาก มัน test ลำบากมาก
ก็คือมีปัญหาเรื่องความฟิตใช่ไหมในการที่จะ
ใช่ คือใส่แล้วมันก็จะคอยหลุดจากหูเทพ ผมก็พยายามจะแบบอัดแน่นๆ หนังกระโต้งหนังกระติ๊กมารัดให้มันอยู่อ่ะ
อืม
มันก็จะแน่นเกินไป
มันก็ไม่ได้ความสมจริง
กราฟมันก็จะออกมาแบบเพี้ยนเพี้ยนอย่างเงี้ย กราฟออกมาเนี่ย
ซึ่งก็คือ
เบสมันจะเวอร์เกิน อันนี้คือ
นี่แต่ละสีคือคุณ
ใน
test แต่ละครั้งใช่ไหม
หลายๆครั้งใช่ อันนี้คือวันที่2วันแรกเส้นเยอะกว่านี้อีก
อ่า
แต่นี่เอาวันที่2มา
ครับผม
ก็เนี่ย อันนี้คือ2ครั้งแรกนี่อาจจะแบบเบสเยอะไป
อืม
ที่ผมอัดแน่นๆน่ะ
อืมเกินความจริง
ถ้าผมใส่ไว้แล้วมันแบบ มันอาจจะคล้ายๆตัวหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
แต่บางทีใส่ๆไปแล้วมันจะหลุดมันก็จะเป็นเส้นเนี้ย ซึ่งเบสไม่มีเลย
ครับผม
อย่างนั้นเลยครับ
อ่า
ผมเอาทั้งหมดเนี่ยมาเฉลี่ยแล้วกัน
เออ
ปึ้ง อ่ะ ผมเฉลี่ยมาแล้ว
ครับ
ซึ่งคุยคุณเอกแล้วด้วย
อืม
คิดว่ากราฟตัวเนี้ย represent ได้ จากสิ่งที่เราได้ยินผมว่าตัวเนี้ย
โห represent ฟังเหมือนแรปเปอร์ อ่ะต่อ
<laughs> ตัวนี้มันแทนสิ่งที่เราได้ยินแล้วรู้สึกว่ามัน make sense
ประมาณนี้
มัน make sense จริงๆ คือเบสมันมี
อืม กลางมี
กลางมันก็ดี แหลมมันก็ดี
ใช่
ประมาณนี้เลยที่เราตรงกับความรู้สึกเราจริงๆที่เราฟังมา
ใช่ครับ มาพูดถึงประสบการณ์ใช้งานมั่งแล้วกัน
อืม
ก็ประสบการณ์ใช้งานเนี่ยคือเอาง่ายๆอย่างแรกนะ คือเห็นหน้าตา ตอนแรกคือเขาจะส่งมาให้รีวิว ผมก็หน้าตาก็ AirPods อะแต่นี่หน้าตาแบบเนี้ยคือ
ใช่ไหม ทุกยี่ห้อผมไม่เข้าใจทำไมต้องทำหน้าตาอย่างงี้วะ
ใช่ไหมมันก็เหมือนอ่ะ
อืม อีกแล้ว
ตัว copy AirPods อีกแล้วหรืออะไรเงี้ย
อีกแล้วเออ
ก็อ่ะลองดูก็ได้ แต่พอใส่หูไว้ปุ๊บ
เออ
โอ้โห เสียงโคตรดี
<laughs>
แล้วคือก่อนจริงๆ
ไม่ หลายทีแล้วคุณเอแบบเนี้ย
เออจริง
รีวิวอีกแล้วหูฟังอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยชอบบ่นกับผมรีวิวหูฟังอีกแล้ว
เออ เออ
เออหูเสียงโคตรดีเลยว่ะ
เหรอ แล้วก็คือเวลาเจอของดีราคาถูกมันแบบ
เออมันจะ impress
ชอบแล้วอยากจะ
เออประทับใจมีแอปอีกต่างหาก
ใช่
บ้าปะเนี่ย
แล้วคือจริงๆแล้วคือก่อนที่จะใส่แล้วเสียงดีอ่ะคือจับวัสดุก็แบบโหยวัสดุขนาดนี้เลยเหรอ
เออ อืม700
700 บาท คือเทียบกันง่ายๆนะ อย่างตัว
ใครจะขายใครจะไปขายวะอย่างเงี้ย
Redmi AirDot อะ Redmi AirDot ที่เราประมาณราคา 500-600 บาทอะวัสดุเนี่ยแย่กว่าตัวเนี้ยครึ่งหนึ่งเลยมั้งตัวนี้แบบวัสดุดีมากเลยอะโดยเฉพาะเคสผมชอบเคส
ใครจะไป สู้ได้วะเนี่ย เออ อืม อืม ถ้าเทียบกับราคาใช่ไหม
ถ้าเทียบกับราคา
เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบ
เคสแบบ
อย่างนี้ใครจะไปอยู่รอดวะเนี่ยใครจะไปขายสู้เขาได้วะเนี่ย
รู้สึกดี อะไรเงี้ย ผมมีปัญหาแต่ผมก็มีปัญหาหนึ่งคือ
ครับ อืม
ตอนผม pair กับคอมพิวเตอร์อ่ะคือมันไม่เห็นว่าเป็นหูฟังนะ
อืม เอาเหรอ
ผมใช้มันกับเป็นหูฟังกับคอมพิวเตอร์ไม่ได้ ผมไม่รู้ทำไม
หมายถึงว่าไงไม่เห็นเป็นคือเปิดเพลงฟังไม่ได้เลยเหรอ
คือปกติเวลา pair Bluetooth อุปกรณ์ Bluetooth มันจะ
อืม
categorize
ครับ
ว่าอุปกรณ์เนี้ยคือหูฟังอุปกรณ์นี้คืออะไร
อืม
ไอตัวเนี้ยมัน
ครับ
pair ได้แต่มันเห็นเป็น others
เอาเหรอ
แล้วผมพยายามจะคุย Skype อะไรเงี้ยก็คุยไม่ได้
ของผมได้นะเป็นหูฟัง
เหรอ
อืมไม่งั้นผมจะ test กราฟมาได้ไงล่ะ
อ๋อของผมไม่ได้อะไม่รู้ทำไมแต่ตัวเนี้ยเท่าที่ผมใช้มาเนี่ย
อืม อืม อืม
เป็นหูฟังที่เสถียรมากเสถียรนี่คือผมเอาไปใช้ในหลายสถานที่มาก
อืม
อันนี้
ครับ
ผมรีวิวนานอ่ะก็จะไปใช้แบบพวกตามห้างตามร้านกาแฟ
อืม
ผมพาไปดอนเมือง2รอบขึ้นเครื่องบินไปเชียงใหม่ขึ้นเครื่องบินไปภูเก็ตอะไรเงี้ยไม่มีหลุดสัก beat
ไม่หลุดจากหูไม่ใช่
ไม่ใช่ หลุดจากหูก็ไม่มีคือ
สัญญาณก็ไม่หลุด
หูผมอะโอเค คือไม่หลุดจากหู
อ่า
แล้วสัญญาณก็ไม่หลุด
อืม เหรอ
ไม่มีแบบดังข้างเดียวดังไม่มีเลยแบบ
บ้าปะเนี่ย
สำหรับผมนะ
เออ
ผมมีปัญหาอยู่ปัญหาเดียว
อ่ะพูดไปก่อนอ่า
ปัญหามีปัญหาเดียวคือตอนผม pair กับนาฬิกาแบบหนึ่งเรือนหนึ่งยี่ห้อหนึ่ง
หน้าตาคุ้นๆอีกแก
มีปัญหา
Apple Watch ปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
เดี๋ยวเรารีวิวอันนั้นอีกทีหนึ่ง
คล้ายๆ Apple Watch
ครับผม แต่คือมันไม่ใช่ปัญหาของหูมันคือปัญหาของนาฬิกาหลังจากที่ผมไป
อืม อ๋อ
verify มา
ครับ
ครับอ่ะนั่นแหละประสบการณ์ของผม
ประสบการณ์ของผม ผมเนี่ยเป็นคนที่ใส่เอียร์บัดไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเวลาใส่แล้วมันจะคอยจะหลุดจะหลุดใช่ไหม
ครับผม
ผมต้องคอยจับคอยจับพอจับปุ๊บอย่างที่บอกเป็นระบบสัมผัสไง
เออ
พอจับปุ๊บมันก็ลั่นน่ะมันก็ play pause มั่งข้ามเพลงมั่ง
เออ เออ
แล้วพอผมจะไปเซตไอแอปของคุณน่ะ
ครับ
แอป QCY อ่ะ
เออ
ใช้กับ Android นี่อย่างเนียนเลยใช่ไหม
ใช่
ใช้กับ iPhone นี่แบบโอ้โหคือแอปคือมันต้องแบบคอย
ไม่เรื่องนี้คือ
login ทุกครั้งอ่ะ
ครับ
เออคือเปิดปุ๊บต้อง login
อ้อเหรอ
เปิดแอปปุ๊บก็ต้อง login ทุกครั้งเลย
มันหลุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออพอ login เสร็จ login ในแอปนะ
อืม
แล้วพอเรา pair หูฟังมาแล้วก็ตามทีเหอะ
เออ
มันหาหูฟังไม่เจอก็มี
อ๋อ
เจอมั่งไม่เจอมั่งเซตได้มั่งไม่ได้บ้าง
แอบไปเสถียรใช่ไหม
เออ
ครับผม
มันก็จะทำให้ผมหงุดหงิดกับการสัมผัสอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะโอ้โหผมแบบ
อ่ะ
ใส่ไม่อยู่อ่ะ
คุณเลยต้องแก้ปัญหาด้วยกัน
ไปซื้อซิลิโคนที่สำหรับเพิ่มความฟิต
เห็นนี่ไหมนี่คืออะไร
เขาควาย
นี่อยู่นี่ละ
โหนี่ไม่ได้เตรียมด้วยนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้เตรียมเสื้อที่บ้านไม่รู้จะใส่อะไรแล้วเนี่ย
<laughs> เออเหรอ
เออ
อ่ะ
เนี่ยผมก็ไปซื้อมาตอนแรกซื้ออย่างนี้มาก่อน
เออ
หลุด หนาหน่อยหนาขึ้นไปหน่อยหลุดเอาวออย่างนี้เลยเป็นเขาอย่างนี้เลย
เออ
ใส่เนี่ย
ใส่ไปได้นะครับคุณ
ใส่ไปด้านใส่ไปฝั่งโทษ
ครับ
ไม่น่ามันไม่อยู่ มันก็พออยู่อ่ะแต่มันก็ไม่แบบเบสมันหายอ่ะ
เออ เออ
คือใส่แล้วเบสมันไม่มีอ่ะคือหูผมมัน
สรุปเนี่ยทั้ง3แบบเนี่ยก็ยังไม่
ไม่ได้สักอัน
work เพราะฉะนั้นคือบอกไว้ก่อนนิดนึงก็คือ
เป็นหูฟังที่ดีแต่ไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับ
earbud เนี่ยมันไม่ได้พอดีกับหูทุกคน
อืม ใช่ครับ
เพราะนั้นคือถ้าใครเคยใช้หูฟังแบบ earbud มาก่อนก็จะรู้ว่าหูตัวเองอ่ะมันใช้ earbud ได้หรือเปล่าอันนั้นจะถ้าจะซื้อตัวนี้ก็โอเคคุณรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่เคยใช้
ใช่ ใช่
earbud มาก่อนอาจจะคืออันเนี้ยมันทรงเดียวกับ AirPods เพราะนั้นถ้าคุณใช้
ครับ
AirPods มาก่อนคุณก็จะใช้อันนี้ได้แต่ถ้าคุณใช้แล้วใช้มันไม่ได้
ใช่ใช่ ก็คือไม่ได้
ก็ใช้ตัวนี้ไม่ได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
อันนี้คือเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าหูคุณใส่ได้ work เลยตัวนี้เลยเหมือนผมเลยหูผมใช้ได้
อืม ก็ได้เลยไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องสัญญาเนี่ยคุณเอบอกไม่มีปัญหาเลยขนาดพาไปขึ้นเครื่องบินอะไรเนี่ย
ใช่
ผมแค่นั่ง test อยู่ในห้องนอนเนี่ย
เออ
แม่งยังหลุดเลยครับสัญญาณยังหลุดเลยครับ
ผมว่า iPhone หรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นเพราะ iPhone หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะ
เหรอ
iPhone หรือเปล่า
นอกจากตัวนี้เนี่ยคือจะ
อืม
มีคุณภาพที่ดีมีเสียงแบบที่เราชอบแต่อาจจะไม่ฟิตหูคนบางคนแล้วตัวนี้มี
อืม
game mode ด้วยให้มาทุกอย่าง
ใช่
game mode ก็คือเคาะ3ทีใช่ไหม game mode latency ก็ต่ำเราไปวัดค่า
อื ม
latency มาlatency เนี่ยผมวัด Android มา
อืม
ตัว default ตัวเนี้ยคือ AAC codec default คือ AAC ผมวัดได้เนี่ยคือถ้า
อืมอืม
game mode on นะได้271 AAC
นี่ game mode on แล้วเหรอ
on แล้ว 271ค่าเนี้ยถ้าเป็น
ครับ
SBC คือผมเปลี่ยน codec ได้ก็จะเป็น225ซึ่งก็เร็วขึ้น
เปลี่ยนโค้ดอืม จิดหนึ่ง
อีกประมาณ 50 ค่าเนี่ยมันพอๆกับตัว
จิดหนึ่งอืม
QCY T5 ที่เรารีวิวไปแล้วก็ตัว
ครับ
Redmi AirDot S
อืม
ที่มี game mode เหมือนกันค่าเนี่ยพอๆเนี่ย
อืม อืม
แต่ถ้า game mode off เมื่อไหร่ค่ายาวเลย AAC เนี่ย375ก็เหมือนเพิ่มมา100อ่ะ
เท่าไหร่ฮะ ครับ
millisecond
ทั่วๆไปอะนะทั่วๆไปอะ
และ SBC คือ 326 millisecond
26 ครับ
ก็คือถือว่า ออกเยอะคือถ้ามากกว่า 300เราจะรู้สึกถึงการ
อืม
delay พอผมไปฟัง YouTube จริงๆ ก็คือถ้าไม่เปิด game mode
ครับ
delay ชัดเจน
อืม
ถ้าเปิด game mode ดูได้ไม่ delay อะไรเงี้ย
อืม อืม
Netflix ไม่ delay อยู่แล้ว ผม Netflix ค่อนข้าง
ไม่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิด game mode
ไม่ delay ใช่
แอปเขาดีมั้งเนี่ย compensate ให้มั้งเออ
ส่วนใหญ่นะ Netflix
เล่นเกมอ่ะ
เล่นเกมเนี่ยคือ
PUBG
ถึงเปิด game mode นะ คือเปิด game mode เนี่ยไม่เปิด game mode เนี่ยเห็นชัดว่าเปิด
อืม
game mode เนี่ยไวขึ้น
ครับ
แต่ว่าไวแล้วถ้าคือผมดูแบบจับผิดอ่ะ
อืม
ก็ยังจับผิดได้นะว่า
เอาแน่นอนอยู่แล้วแหละ
คือไฟที่มันเวลายิงปืนปุ๊บไฟมันขึ้นไฟแลบกับเสียงมันจะ
อืม ไฟแลบเลยนะเสียงมัน
delay นิดนึงอะไรเงี้ย
เออแต่ก็เล่นได้
ได้
เล่นได้นะ
ครับอันนี้คือ Android
ครับ iOS ครับผมไป test มาเนี่ย
อืม
เปิด game mode เนี่ย210 millisecond
โอ้ย
ถือว่าเร็วนะ
เร็วเลยนะดีนะ
เออถือว่าหน่วงน้อยมากๆส่วนถ้าไม่เปิด
ครับ
game mode เนี่ย318ซึ่งก็ยังค่าดีอยู่นะ
ค่าดีกว่า Android นะ
ใช่ค่าดี Android เอาไปดู YouTube เนี่ยถ้าไปดูแรปเปอร์อย่างเงี้ย The Rapper ถ้าไม่เปิด
อืม
game mode นี่คือแบบ delay ชัดเจน
ดูไม่ได้อ่ะ delay ชัดเจน
แต่ถ้าเปิด game mode มันก็ยังรู้สึก delay จี๊ดๆอยู่
ครับ
แต่ก็พอดูได้อยู่แหละส่วนเล่นเกมเนี่ย
อืม
เล่นเกมก็คล้ายๆคุณเอก
ได้ไหม อืม
ก็คือถ้าไม่เปิด game mode ก็ delay ชัดเจน แต่ถ้าเปิด game mode มันก็ยังจับความรู้สึก delay ได้แหละ แต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้
อืม อืม
ถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากก็เล่นได้เลย
ตัวเนี้ยเนี่ยคือ มีอย่างหนึ่งที่ดีที่แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อ๋อใช่
ก็คือตัวไมโครโฟน
อืมเอาไปคุยโทรศัพท์
มันก็ไม่ได้โฆษณาอะไรนะคือก็ไม่ได้
เออเขาไม่ได้ชูจุดเด่นเรื่องนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าจะผล
ฟีเจอร์เด่น
test มันจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
แต่
ก็ test ไปตามที่เรา test อะนะ
ผมก็ลองโทรคุยกันกับคุณพาร์ทอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีแบบ moment หนึ่งคือเหมือนประมาณว่าคือปกติผมอยู่ในห้อง
อืม ครับ
แล้ว มันก็ยังเงียบใช่ไหม
ครับ
แล้วเวลาผมเปิดหน้าต่างมันจะมีเริ่มมีเสียงการจราจรเข้ามามีเสียงรถอะไรเงี้ยแล้วก็คือผมไปบอกคุณพัทอะไรเงี้ย
อืม เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเป็นหูตัวอื่นน่ะ จะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเปิดหน้าต่างนี่หว่า
คุณพัทจะด่าผมขึ้นมาทันทีเปิด
เสียงอะไรวะอะไรเงี้ยเอออันนี้คือคุยไปจนจบเพิ่งมาเฉลยว่าเมื่อกี้เปิดหน้าต่างนะ
ตัวนี้ คือคุณพัทไม่รู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย
อะไรประมาณนั้น
เออ
แล้วผมก็คราวนี้ก็แบบพาเดินแบบที่มันเสียงเยอะๆก็คือคุยได้เสียงชัดเจนเสียงน้อยถูกตัดแบบรู้สึกได้ว่ามันแบบ
อืม อืม แบบ มันหายไปอ่ะ
ใช่ไหม
คืองงอ่ะคือผมคุยในรถผมขับรถแล้วผมเปิดกระจกรถ
อืม อืม
รถ แบบดังเลยนะรถวิ่งวูบเงี้ยคุณเอกยังบอก
คุยได้ไม่รู้เสียงน้อยแบบน้อยมาก
คุยได้เออ เออคืองงมาก
คือไม่ดีโดยเซอร์ไพรส์อ่ะ
อย่างไม่น่าเชื่อเออไม่น่าเชื่อจริงๆสวัสดีครับทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง
ครับผม
QCY M18 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในที่เงียบนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ1 2 3 4ทดสอบสวัสดีครับทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง QCY M18 ครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ1 2 3 4ทดสอบครับ
สถานการณ์อื่นบ้าง
อืม
คือ ผมเอาไปวิ่ง
อืม
เนี่ยคือ ก็ Inear นะที่บอกว่ามันไม่ฟิตหูคุณพัดแต่มันฟิตหูผมอะ
ครับ ครับ
คือมันก็ไม่ได้ฟิตมากแล้วก็มีความรู้สึกหลวมนิดนึงแต่ผมไปวิ่งเนี่ย
วิ่งวิ่งได้ปะล่ะ อืม อืม
คือผมก็ไม่ได้หลุดนะยกเว้นพอผมเริ่มเหงื่อออกแล้ว
อืม
เหงื่อมันเข้าไปในหูมันจะเริ่มลื่น
ครับ
แล้วมันมีความรู้สึกเหมือนจะหลุดรู้สึกแบบเก่งๆแต่ก็ยังไม่หลุดนะ
แต่ถ้าอย่างนั้นคุณใส่ไอ้อย่างซิลิโคนอย่างผมเนี่ยอาจจะช่วยได้นะ
อะไร
เออมันก็จะฟิตขึ้นไง
เออไปไม่ได้เดี๋ยวผมเอาไปลอง
อืม อืม
อ่ะแล้วก็คือผมไปวิ่งแล้วก็ใช้กับเมื่อกี้เล่าให้ฟังก็คือใช้กับนาฬิการุ่นหนึ่งแล้วก็มีปัญหาว่าเวลาผม
ครับ อืม
ขยับแขนไปอยู่ข้างหลังอ่ะคือไม่ได้อยู่ใน line of sight อ่ะ line of sight ก็คือ
มึงวิ่งยังไงมึงวิ่งไงมึงวะเนี่ย อ๋อวิ่งวิ่งนี่ไงวิ่งผลัด
วิ่งมันก็ต้องอย่างนี้เอาแขน
นะวิ่งผลัดไงว่าตอนที่ไปจะเอาไม้คุณเอาไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ มันก็วิ่งแล้วผมก็บางทีก็ต้องเอาแขนไปข้างหลังบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะครับครับครับ
มันรู้สึกได้เลยว่าตอนเอาแขนไปข้างหลังอ่ะ
อ๋อสัญญาณมันวูบวูบอย่างเงี้ยเหรอ
คือเพลงมันกระตุก
อืม
แต่ผมลองแล้ว
ต้องถึงขนาดนั้นถึงจะสัญญาณกระตุก
เออ
ของกูนั่งอยู่ในห้องเฉยๆยังสัญญาณหาย
แต่คือมันไม่ได้เป็นเพราะหูอันนี้ผมจะย้ำอีกทีหนึ่งไม่เป็นเพราะหูผมทดสอบไปทดสอบมาคือผมสลับหูกับนาฬิกาตัวนั้น
อ๋อเหรอฮะ อืม อ๋อ ครับ
ก็ยังเป็นมันเป็นเพราะนาฬิกาไม่ได้เป็นเพราะหู
อ๋อ
ครับอ๋ออีกอย่างนึงที่อยากจะบอกคือไอ้ฟีเจอร์เวลาจะกด2ทีเป็นอะไรกด3ทีเป็นอะไรอ่ะ
ครับ อืม
เวลาเรา save จากแอปแล้วนะ
อืม
เวลามันไปใช้กับตัวอื่นอ่ะที่ไม่จำเป็นต้องมีแอปนะใช้อย่างกับนาฬิกาอย่างเงี้ยหรือผมไปใช้
อืม
iOS แทนที่จะใช้กับ Android ที่มีแอปที่ผมเซตไอ้ปุ่มนั้นไว้อ่ะ มันตามไปนะ
อ๋อคือหมายถึงว่าคุณเซตค่านั้นไปแล้วเนี่ยค่านั้นมันจะฝังเข้าไปในตัวหูเลยถึงแม้ว่าคุณจะ
ใช่
unpair ไป pair อันอื่นเนี่ย
ใช่
ค่านั้นก็ตามไปด้วยไม่ต้องไปเซตใหม่
ใช่อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมแตะผมเซตให้แตะ2 ทีเป็น volume บวกเป็นเพิ่ม
อ๋อ เออเออ ครับ
volume ใช่ไหม
ครับ
ผมเซตใน Android ผมเรียบร้อยละ
เรียบร้อย
ผมมา pair กับมือถือไอ้ pair กับนาฬิกาผมเนี่ยผมก็แตะอย่างนั้นอ่ะ2ทีมันก็เป็น volume บวก
โอ
ตาม้นั้นเลยคือมัน save เข้าไปในหูอะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ใช้นอนได้ไหมคุณพัด
ใส่นอนได้ครับนอนตะแคงไม่เจ็บเลยนะเยี่ยมมากแต่ถ้านอนหงายปุ๊บนอนหงายปุ๊บแม่งหลุดสองหูเลย
อ่า มันลื่นอ่ะ เพราะหูคุณมันไม่เหมาะเลย
เออผมไม่รู้ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะอยู่ไงแต่ผมนอนหงายปุ๊บแม่งหลุดเลยสองหูเลยครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าผมไปใช้หลายๆสถานการณ์หลายๆสถานที่สำหรับผมนะ
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณแบบ หลุด
งงมาก
สลับหูซ้ายหรือหูขวาแต่คือการที่มันเป็น
เออ
earbud เนี่ยอย่างนึงที่ผมอยากให้ระวังก็คือมันไม่ได้มี
อืม
การซีลสิ่งแวดล้อมมันคือเราก็ยังได้ยินเสียงสิ่งแวดล้อมเยอะๆอยู่เพราะนั้นคือบางทีเรา
ครับ
รู้สึกว่าให้เสียงมันไม่ดังแล้วเราเพิ่ม
เพิ่ม volume
volume ไปโดยไม่รู้ตัว
ครับ
มันจะทำให้หูคุณเสื่อมครับเพราะหูผมเสื่อมเป็นอย่างนี้เพราะผมทำอย่างนี้มาแล้ว
นั่นแหละ มาแล้ว มันจะกลายเป็นว่าคุณจะเปิดเพลงให้มันดังมากกว่าสิ่งแวดล้อมที่คุณฟังอยู่นั่นเอง
ใช่ดังกบ
มันจะต่างกับ in-ear มันจะแบบซีลเสียงสิ่งแวดล้อมไปแล้ว เพราะฉะนั้นเพลงที่คุณเปิดมันไม่จำเป็นต้องดังก็ได้
ใช่
อะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้นก็เตือนไว้ให้ระวังหูผมเสื่อมเพราะอย่างนี้แหละ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็เราไปทดสอบแบตเตอรี่
อืม
ตัวเนี้ยไม่ได้บอกว่า ชาร์จหนึ่งทีเฉพาะหูเนี่ยฟังได้นานแค่ไหนแต่ว่า
ครับ
รวมทั้งกล่องเนี่ยมันได้ 20 ชั่วโมงใช่ไหมเราไป
อืม
test มาก็คือชาร์จเต็มปุ๊บหูตัวมันเองเนี่ยใช้ได้สำหรับ
อืม
Android นะ 6 ชั่วโมง
อืม
35 นาที
โห นานมาก
เป็นตัวหนึ่งเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่แบตยาวแบตอึด
ไม่น่าเชื่อ คืองงมากเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ชูประเด็นนี้เหมือนกันว่าชาร์จทีหนึ่งได้กี่ชั่วโมงเนี่ย
ใช่แต่ว่าโอ้ย
แม่งนานมากนะ6 ชั่วโมงเนี่ย คุณเอก
iOS เป็นไง
6 ชั่วโมงครึ่งผมไป test iOS 7 ชั่วโมง ผมมา test ก่อนคุณเอกอีก
ครับผม
ผมเฮ้ยเอกกู test ผิดปะวะ
ทำไมได้นานจัง
ทำไมกูได้7 ชั่วโมงวะเนี่ยพอเอก test ได้6 ชั่วโมงครึ่งอ๋อไม่ผิด
ครับก็ก่อนไปก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราจะมีแจกตัวหูฟังตัวนี้
ครับ
QCY M18 3 ตัว
3 อืม
กติกามีดังนี้ครับ
ยังไงฮะ
ข้อ1เนี่ยไป follow fanpage ของสปอนเซอร์เรา Xiaomiyoupin นะครับใน Facebook เดี๋ยวเราให้ลิงก์ไว้ดูใต้คลิปเอาแล้วกัน
อืม ครับ ครับ อ่า
ข้อ2ก็คือ follow Facebook fanpage แล้วก็ทัวร์ Twitter ของเรา
อืม
ของคู่กีกันนะ
ครับ
นั่นคือข้อ2ข้อ3เนี่ยคือแชร์คลิปนี้หน่อย เสร็จแล้วแชร์เนี่ยก็เขียนคอมเมนต์หน่อยว่า
แชร์ที่โซเชียลของคุณอ่ะ
โซเชียลมีเดียของคุณ Facebook หรือ
อืม
Twitter ก็ได้หรือทั้งคู่ก็ได้แล้วแต่ที่คุณถนัด
อืม อืม
แล้วก็เขียนคอมเมนต์หน่อยว่าคุณแชร์ คลิปนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ย
ครับเช่น
ครูรีวิวดีมาก
อ่า
ครูรีวิวหูฟังราคาถูกเสียงดี
เออ
คู่หูหน้าตาดีมาก
โอ้โหแจกเลยแจกเลย
อะไรเงี้ย แจกคนนี้เลยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบขู่แม่งรีวิวห่วยว่ะแต่ว่ากูอยากได้หูฟัง
เออ เอองั้นอย่างนี้กูไม่แจกเออ
อะไรเงี้ย <laughs> ก็เราจะใช้สิ่งที่คุณคอมเมนต์นั่นแหละในการเป็นตัวตัดสินว่าเราจะแจกให้ใคร
เออครับ อืม ครับ
ก็3คนที่เรารู้สึกว่าคอมเมนต์แบบโดนใจเรา
คอมเมนต์ที่หน้าโซเชียลแชร์แล้ว capture ที่คุณคอมเมนต์นั่นแหละมาแปะใน Twitter เรา
คือ Twitter เราจะเปิดหัวข้อไว้
เออ
ว่าเป็นเรื่องหูฟังตัว QCY M18 เนี่ยแหละ
หัวข้อร่วมสนุกตัวเนี้ยกระทู้เนี้ยคุณก็มาโพสต์ไอ้แคปหน้าจอที่คุณแชร์เนี่ยพร้อมคอมเมนต์ที่คุณแชร์ไว้เนี่ยมาแปะใน Twitter เรา เราก็จะ track จากตรงนั้นแหละดูจากตรงนั้นแหละ
คือถ้าคุณรีทวีตหรือแชร์ใน Twitter เราก็เห็นอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ในหัวข้อเราแต่ถ้าคุณทำใน Facebook อะไรเงี้ยก็ฝากมาแปะหน่อยแล้วกัน
อืม
แล้วเราก็เลือกตรงนั้นครับใน Twitter เราประกาศผลใน Twitter ก็
1 สัปดาห์
1สัปดาห์ก็เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราบอกใต้คลิปว่าเราจะประกาศเมื่อไหร่
ครับไปดูตามนั้นอ่ะวันนี้ไปก่อน
อืม อืม ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
คลิกครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ